เมื่อวานนี่ก็ได้ลงคลิปหนึ่งไป <laughs> ปรากฏว่าญาติโยมก็ถามต่อว่าพระอาจารย์ทำไมไม่พูดธรรมะบ้างนะ เรื่องของเรื่องก็คืออาตมาพูดพระเครื่องนี่ บางญาติโยมก็อาจจะเข้าใจผิดว่า จะเป็น มันไม่ใช่ธรรมะ เป็นพระทำไมมาคุยเรื่องพระเครื่องเนี้ย มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกโยม พระเครื่อง เราต้องรู้วัตถุประสงค์ของการสร้างพระเครื่องนั้นมาก่อน การสร้างพระเครื่องไม่ได้เพื่อมาอวดอ้างว่า เป็น เครื่องรางของขลังเหมือนที่ ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่ชอบคิดแบบอะไรที่มันลบๆอะเรามองโลกในแง่ลบนะ มองโลกในแง่ลบเนี่ยชอบมองในสิ่งที่เขาสร้างมาแล้วเนี่ยมองในแง่ลบตลอด เขาสร้างพระเครื่องนี่ไม่ว่าจะในสมัยนี้หรือสมัยแต่ก่อนก็ตาม แต่ประเดิมริเริ่มของการสร้างนั้นโดยมีวัตถุประสงค์ เป็นวิธีทางในการช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนา เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายที่มี จิต ศรัทธาในพุทธศาสนาและทำให้ญาติโยมนั้นได้เข้าใกล้ ยิ่งไกลกว่า สะดวกกว่า ไกลกว่าสะดวกกว่าไวกว่า ก็เลยต้องหาเทคนิคในการสร้างพระเครื่องนั้นขึ้นมา เพื่อให้ญาติโยมเอาไปใช้กัน การใช้ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าอวดอ้างว่าเป็นพระ ยิงไม่ออก อะไรเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้มันเป็น แนวคิดของผู้คิดลบเฉยๆเพื่อที่จะคิดมาโจมตีในกระแสของผู้สร้าง ใคร จะมา สร้างพระเครื่องเพื่อมากันมีดกันปืนเนี่ยมันไม่ใช่หรอก ดังนั้นคือเรามันจะมีความเข้าใจผิดเพี้ยน โดยผู้คิด แง่ลบโดยผู้คิด ในแง่ที่ชอบใส่ร้ายของผู้อื่น อันวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยไม่ใช่สร้างมาเพื่ออวดอ้างว่ายิงไม่ออกฟันไม่เข้ามันไม่ใช่เลย ไอ้คำนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นน่ะเนี่ยสมัยเรานี่แหละ ไม่รู้จะเอาอะไรไปโจมตีเขาไม่รู้จะเอาอะไรไป ว่าเขาก็เลย ค้นหาแนวลบไป แล้วก็พูดออกมา ว่าเป็นพระ ยิงไม่ออกเป็นพระมหาอุดเป็นพระฟันไม่เข้าเนี่ย จะทำให้คนเราเนี่ยเข้าใจเพี้ยนไปผิดไป ผิดอะไรผิดวัตถุประสงค์ที่เขาสร้าง มันผิดตรงนี้ มันไม่ได้ผิดอะไรส่วนที่อาตมามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องอาตมาก็ไม่ได้ว่ามาอวดอ้างว่าพระองค์นี้ ยิงไม่ออกนะฟันไม่เข้านะไม่ใช่ คืออาตมาจะมาสอน มาแนะแนวในการ เรียนรู้ในวิชานั้นๆเพื่อจะได้ไม่ต้องให้คนอื่นเขาหลอกได้ เพื่อจะต้องไม่ให้คนอื่นเขาว่าได้ ถ้าเรา โยงพฤติกรรมที่อาตมาทำเนี่ย บอกวิชาความรู้แก่ผู้ที่ยังไม่มีความรู้เนี่ย ถ้าเราโยงพฤติกรรมเหล่านี้ ไปหา คำสอนของพระศาสดาเราเลยเนี่ยก็ได้ โยงให้เชื่อมต่อกันเลยเรียกว่าสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพโดยชอบ เลี้ยงชีพโดยชอบหมายถึงว่าการเลี้ยงชีพโดยการที่ไม่ต้องเอาไปปล้นใครไปฆ่าใครไป ทำลายใครไปอวดอ้างโกหกหลอกลวงใครคือทำมาหากินโดยสุจริตนั่นเอง ดังนั้นคือเราสอนวิชาความรู้ในแนวที่เป็นกุศล เราก็จะเป็นผู้ที่ให้ธรรมะแก่บุคคลที่ยังไม่รู้เช่นกัน อันนี้มาเพื่อยืนยัน มาคุยกันเพื่อยืนยันว่า หลักคำสอนของพระศาสดาเราพระองค์ท่านก็ได้ ตรัสมา คำหลักๆชัดเจน แต่ส่วนที่คำ แบบเรียกว่าเป็นธรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา เราก็ต้องอิงไปถึงอะไรศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม สิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์อาจจะยังไม่ได้สอน หรือสอนยังไม่ละเอียด เท่ากับพฤติกรรมของคนปัจจุบัน แต่คนปัจจุบันเขาอาจทำให้สอดคล้อง ทำให้ดีได้ทำให้ถูกได้โดยการที่เขาอ้างไปถึงศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้ ว่ามันจะผิดหลักธรรมไหม ถ้าไม่ผิด ก็ไม่เป็นไรโยมทำไปเถอะ ก็เช่นอะไร ฝังลูกนิมิต พระพุทธองค์ไม่ได้สอนนะ ว่าให้เราไปฝังลูกนิมิต แต่เรา มีอะไรมาตัดสิน จริยธรรม ศีลธรรม คุณธรรมมาจับเลยว่า จริยธรรมการประพฤติปฏิบัติแบบเนี้ยมันจะไปขัดขาใครไหม จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม ถ้าไม่ก็ถือว่าทำที่เป็นกุศล คุณธรรมทำแล้วมันจะมีประโยชน์ที่เป็นธรรมไหม มีประโยชน์แก่ผู้อื่นไหม มีประโยชน์แก่ตนไหม ถ้ามีก็ทำไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำ นี่แหละสิ่งเหล่านี้เป็นวิถีชีวิตที่เราควรรู้ หรือเรียกว่าคู่มือชีวิตก็ได้ เป็นหลักธรรม เป็นคู่มือดำเนินชีวิตนั่นเอง นี่อาตมาก็เลยมาพูดคุยกับญาติโยม ก็ไม่นานดอก เพราะอาตมาไลฟ์ก็ไม่มีใครดู อาตมาก็ลุยไลฟ์เพื่อแสดงตัวตนไปอย่างนี้นะโยมเนาะ ดังนั้นใครจะสงสัยอย่างไงว่าอย่างไงก็ทักทายมาคุยกันได้นะ อาตมาก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำสงสัยที่ญาติโยมทั้งหลายได้ถามมานั่นละ ดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอเจริญพรจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดี